สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 3 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดและก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้นำมาซึ่งความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาสร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้เดอะมูนนะครับขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ใหญ่ก็อาจจะบ่งบอกถึงสภาวะความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในจิตใจของชาววันอาทิตย์ในวันนี้แล้วก็อาจจะทำให้มีความวิตกกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับสร้างพลังแห่งความสดใสสดชื่นแจ่มใสเบิกบานขึ้นมาในอารมณ์ของท่านนะครับปรับอารมณ์ให้มีความสมดุลและก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ท่านก็จะมีพลังมีแรงดึงดูดในสิ่งดีๆในความสำเร็จจะเข้ามาเติมเต็มนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจให้การสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมในทิศทางที่ดีแล้วก็ท่านไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์อย่างเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ ในเรื่องของการเงินในวันนี้การเงินของท่านก็เข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านการงาน จากตำแหน่งประจำที่บางท่านก็มีโอกาสนะครับที่ได้รับการ สร้างความเติบโตจากผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับเงินเดือนหรือในเรื่องการเงินที่มาจากโครงการใหญ่ๆสำคัญที่มีความสำเร็จเข้ามาเติมเต็มทำให้ท่านไม่ใช้มีจ่าย โดยความอุดมสมบูรณ์แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในวันนี้ด้วยนะครับการเงินของชาววันอาทิตย์นะครับบางทีบางท่านก็เป็นผู้ที่ใช้จ่ายมือเติบสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไพ่ใหญ่เดอะมูนขึ้นมาใบแรกด้วยก็ให้ระมัดระวังในสถานการณ์ของการที่จะ เจอกับคนที่เป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาสร้างสถานการณ์และก็ด้วยความเป็นที่ท่านเป็นผู้ที่ ใช้แบบมือเติบด้วยบางทีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะทำให้ถูกหลอกถูกโกงเสียทรัพย์สินผลประโยชน์ต่างการเงินอะไรได้ง่ายก็มีความระมัดระวังเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดนะครับก็นั่ง นั่งอยู่กับสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับซึ่งบางคนก็เอาเวลาไปใส่ใจในเรื่องของการดูแลงานอาชีพพัฒนาความเติบโตนะครับหรือบางคนก็มีสภาวะความกังวล ในความรักในปัจจุบันนี้นะครับก็เลยไม่แน่ใจในสถานการณ์ของความรักนะครับ ส่วนบางคนก็อยู่แบบสุขสบายสำราญเบิกบานใจในทางที่ดีแม้จะอยู่ลำพังนะครับมีกินมีใช้มี จ่ายด้วยความสุข ก็อยู่แบบลำพังก็ไม่โหยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อยู่แบบโสดๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์คนคบก็ตามครับแม้จะมีสภาวะอะไรก็มาในวันนี้ทำให้รู้สึกไม่แน่ใจในสภาวะความรักความสัมพันธ์ก็ตาม ก็จะมีการปรับ สมดุลดึงดูดพลังบวกๆเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อที่จะดูแลกัน ด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าแม้จะมีหน้าที่การงานมากมายก็ตามนะครับแต่ก็ เติมพลังความมั่นคงให้เกิดขึ้นและก็นำมาซึ่งความสุขความเข้าใจในทิศทางที่ดีนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของจาวันทิตราชินีถือดาบนะครับการรู้จักยืดหยุ่นผ่อนคลายในสภาวะที่ สมดุลนะครับก็จะทำให้ท่านขับเคลื่อนในสถานการณ์ต่างๆไปสู่เป้าหมายแห่งความสุขความสำเร็จได้ในสิ่งที่พึงปรารถนานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของเจ้าวันอาทิตย์1814913นะครับก็ขอให้เจ้าวันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสภาวะของการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับในสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดความสมดุลในสภาวะใดก็ตามที่ทำให้ชาววันจันทร์มีความวิตกกังวลในสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับท่านจะปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับมีการตื่นตัวในการที่จะทำความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆปรับสมดุลในมีชีวิตชีวาสู่ความคึกคักนะครับมีความกระตือรือร้นในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อคลายสภาวะความกังวลอะไรต่างๆสิ่งที่ถูกต้องที่เหมาะสม ที่ยุติธรรมจะเข้ามาเติมเต็มอย่างคู่ควรนะครับ วันนี้อาจจะได้รับประกาศกล่าวอะไรดีๆเข้ามาอย่างคนที่ไปสมัครงานเอาไว้นะครับที่มีความกังวลสำหรับคนว่างงานนะครับกลัวว่าจะมีโอกาสได้รับคัดเลือกเข้าไปทำงานหรือไม่ก็อาจจะได้รับข่าวดีๆเข้ามากับคำประกาศ ให้มีโอกาสในการที่ถูกว่าจ้างให้เป็นผู้ที่มีงานทำต่อไปในทิศทางที่เจริญเติบโตต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้การเงินก็เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างยุติธรรมนะครับอะไรที่มีการตกค้างยังไม่ได้รับชำระก็จะได้รับเข้ามาหรือเงินที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้องความยุติธรรมนะครับที่อาจจะได้รับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีสภาวะของความกังวลในรายจ่ายในวันนี้นะครับที่อาจจะมีอะไรที่ต้องชำระต้องจ่ายและก็จะมีความกังวลว่าจะ มี ได้ตามเป้าหมายเมื่อถึงเวลาหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นสร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเอาไว้นะครับเพราะอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาในสถานการณ์ต่างๆที่ท่านกังวลอยู่นั้นจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรในการที่จะชำระหรือในการที่จะเคลียร์อะไรให้สู่สภาพคล่องตัวนะครับเพราะฉะนั้นไปกังวลก็ไม่เกิดผลประโยชน์ อันใดนะครับมีแต่ทำให้เสียสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับ บางท่านเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับในวันนี้ที่เกี่ยวข้อง กับการที่จะได้รับอาจจะมีความกังวลว่าจะได้มาไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ให้คลายความวิตกกังวลนะครับเพราะอย่างไรก็ตามการจัดสรรเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินถ้าว่าของใครที่จะได้รับเข้ามานั้น จะได้รับการดำเนินการให้เหมาะสมอย่างคู่ควรอย่างยุติธรรมนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดนะครับ ก็จะถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนาที่ส่งผลมาจากอดีตชาติก็ได้นะครับที่ถูกกำหนดให้วันนี้ได้เป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จะมาพบใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ส่วนบางคนถ้าเกิดผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงของการคิดถึงรักเก่าๆอยู่นะครับรักที่ ได้จบสิ้นลงไปแล้วนะครับก็จะมี ความกังวลแม้นจะมีการเพิ่งเลิกรา หย่าร้างกันมาก็ตามนะครับแม้นจะตัดสินใจ แยกกันแล้วก็ตามแต่บางทีก็ยังมีสภาวะของความคิดกังวลคิดถึงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ตื่นรู้ตื่นตัวนะครับในการที่จะดูแลกายใจให้ปรับสมดุลนะครับเพราะอย่างไรก็ตามเมื่อรักมันจบไปแล้วก็ไม่ควรที่จะ ไปคิดถึงในสภาวะนั้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในความกังวลในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะมีการตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสมดุลมีความเหมาะสมนะครับที่ให้เดินหน้าเติบโต อย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ไปที่สำหรับในวันนี้ The Hermit นะครับความรู้ความสามารถของท่านจะนำพาสู่เส้นทางของความปลอดภัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับเกื้อกูลเกื้อหนุนประทานพรให้กับท่านพบกับเส้นทางของความสว่างสดใสความสำเร็จนะครับความรู้ของท่านจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ ให้ท่านได้รับด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ 201199 นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสิ่งเก่าๆอันเก่าๆนะครับหรืออะไรที่เคยสร้างรายได้ในทิศทางที่ดีนะครับก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือบางคนมีโอกาสเดินทางกลับไปรับหน้าที่ใหม่งานใหม่ที่เคยละมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะย้อนกลับไปไม่ว่าจะท่านละมาก่อนหน้านี้จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับมีโอกาสที่จะไปรับหน้าที่ งานนั้นใหม่อีกครั้งหรือธุรกิจเก่าๆนะครับที่เคยจบวาระลงไปแล้วอาจจะนำมา เริ่มต้นกันอีกวาระหนึ่งหรืออะไรที่ยังค้างนะครับที่ยังสะสางไม่เสร็จไม่สู่เป้าหมายความสำเร็จนั้นก็มีโอกาสนำมาสานต่อนะครับเพื่อให้เดินหน้าต่อไปไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีเพราะบางทีที่ผ่านๆมานั้นอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ทำให้มีการต้องพักต้องหยุดช่วงระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เวลานำมา ดำเนินการกันต่อไปเพื่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับรายได้เก่าๆเส้นทางเก่าๆนั้นอาจจะกลับมาสร้างรายได้ใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับและก็ใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้ก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะนั้นไปสู่เส้นทางการเงินที่มีความปลอดภัยเงินที่ถูกหยิบยืมไป ที่รอด้วยความหวังที่ไม่คาดคิดว่าจะได้กลับมานั้นก็อาจจะมีโอกาสได้รับกลับคืนเข้ามาได้ด้วยนะครับการใช้การจ่ายในวันนี้ท่านจะมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะป้องกันการเงินของท่านให้ได้รับการดูแลปกป้องให้มีคุณค่ามากที่สุดเพื่อความปลอดภัยในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับคนโสด ก็มีโอกาสในการที่จะ พบกับเพื่อนเก่าๆนะครับที่เคยจางหายไปแล้วที่อาจจะได้เดินทางย้อนกลับมาพบมาสร้างความผูกพันให้เปลี่ยนสภาวะจากความเป็นเพื่อนไปเป็นคนรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือบางคน ที่เคยมีความรักก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เป็นรักที่เดินห่างออกจากกันแล้วนั้นก็อาจจะมีโอกาสนะครับได้วนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะมาเริ่มต้นความผูกพันกันใหม่ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้แม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้เป็นปัญหาก็ตามนะครับที่ทำให้หันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับก็จะหันหน้าเข้าหากันพูดจากันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้ปรับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสต่อไปนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคาร Justice นะครับความเหมาะสมความถูกต้องความยุติธรรม ก็เข้ามาอย่างคู่ควรนะครับชาววันอังคารในวันนี้ครับบางทีเกี่ยวกับการงานธุรกิจที่เกี่ยวกับโครงการ ใหญ่ๆสำคัญนะครับที่ท่านทุ่มเทคว้าโอกาสมาได้อาจจะมีการลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นที่จะมีเข้ามานะครับ เลขนำไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร6 8 6 9 8 1 3นะครับ11นะครับขอไปครับ6 9 8 1 1ก็ขอชาววันอังคารทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่ The Devil ขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการทุ่มเทนะครับแม้จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องยอมเสียสละเวลาส่วนตัวก็ตามนะครับเข้ามาใส่ใจด้วยความเอาใจใส่ด้วยความคลั่งไคล้เพื่อยกระดับความเติบโตในเส้นทางการงานอาชีพของท่านมีรู้จักยืดหยุ่นปรับสมดุลผ่อนคลายในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆมีการยกระดับความเติบโตอย่างมีคุณค่านะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างสว่างธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับ ก็ทำให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นก็ส่งผลให้การเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามายกระดับความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้มีความมั่นคงทางการเงินที่มีความปลอดภัยแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่บางคนนั้นก็จะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินแบบ เรียกว่าสายเปย์ง่ายๆเพื่อเติมพลังแห่งความสุขความพึงพอใจให้กับตัวเองนะครับก็ต้อง วางระบบระเบียบในการใช้จ่ายให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เส้นทางการเงินของท่านจะมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับของชาววันพุธกลางวันในวันนี้คนที่โสดนั้น บางคนก็ยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้นะครับหรือบางคนแม้จะมีความพึงพอใจใคร ในความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกในใจก็ตามนะครับอาจจะเป็นเพียงเก็บไว้อย่างมีคุณค่าในใจของตัวเองเท่านั้นนะครับที่ตามดูไปเรื่อยๆนะครับที่ยังไม่ได้มีการสื่อ สัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นส่วนบางคนถ้าว่าความรักความสัมพันธ์เข้ามาในวันนี้นะครับ คนที่โสดก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าบางทีนั้นท่านอาจจะเจอรักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะหรือรักที่ทำให้ท่านลุ่มหลงง่ายๆและก็ถอนตัวยากด้วยซึ่งบางทีก็จะเป็นคนที่ก็มีเจ้ากี้เจ้าของผู้ดูแลอยู่ก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความใส่ใจนะครับก่อนที่จะมอบใจ รักตกลงปักใจกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้หรือคนคบอยู่ก็ตามนะครับได้รับพลังแห่งการทุ่มเทเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ดูแลอย่างมีคุณค่าเพื่อยกระดับความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะมีอะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับก็รู้จักยืดหยุ่นผ่อนคลายในทิศทางที่ดีเพื่อความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานและก็มั่นคงเดินหน้าเติบโตอย่างมีคุณค่าด้วยกันนะครับไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน The Eye Priestess ครับ พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความรู้ศักดิ์สิทธิ์ของท่านพลังแรงดึงดูดที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นคลายสภาวะอะไรที่มีความอึมครึมหรือสภาวะอะไรที่ท่านเป็นพลังแห่งความกดดันนะครับจะถูกดึงดูดสิ่งดีๆพลังบวกๆเข้ามาช่วยคลี่คลายให้เกิดความสว่างสดใสในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 1115132 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ใหญ่ทั้งหมดนะครับบ่งบอกถึงสภาวะของการทุ่มเทนะครับในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านให้มีความเติบโตให้เดินหน้าอย่างสดใสดึงทั้งความรู้ความสามารถของท่านนะครับทั้งหลักธรรมะต่างโลกต่างธรรมอะไรมาใช้ในการบริหารในการจัดการก็ทำให้รักษาสมดุลในความสำเร็จเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างสว่างธุรกิจสีเทาๆอะไรก็ตามนะครับก็ได้รับการ รักษาสมดุลในความสำเร็จในความมั่นคงเดินหน้าด้วยความสดใสนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความสมดุลนะครับก็ทำให้มีความมั่นคงในเส้นทางการเงินไม่ว่าจะเป็นรายได้ จากธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับธุรกิจสีสว่างสว่างอะไรเข้ามาอย่างสดใสนะครับแต่ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่บางท่านอาจจะมี เป็นผู้ที่ใช้จ่ายด้วยความพึงพอใจง่ายๆนะครับจึงอาจจะต้องใช้ความสันโดษเข้ามาควบคุมในสภาวะการเงินเพื่อรักษาสมดุลของท่านให้เงินนั้นมีความสมดุลอย่างปลอดภัยนะครับอะไรที่เคยใช้จ่ายแบบง่ายๆอะไรที่จะเติมพลังให้เกิดความสุขความพึงพอใจแล้วก็จ่ายไปง่ายๆนั้นก็จะต้องมีการปรับสมดุลให้สู่สภาพคล่องทางการเงินที่มีความมั่นคงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดบางคนก็ยังอยู่ในสภาวะของความเป็นโสดเช่นเดิมนะครับเพราะบางทีนั้นบางคนก็ไม่ค่อยพบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะครับ จึง ชอบในความเป็นส่วนตัวก็ได้จึงอาจจะไม่เกิดความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับส่วน บางคนก็ใจไปใฝ่ในเรื่องของธรรมะบ้างอะไรบ้างแต่ไกลถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับซึ่งอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือไปเที่ยวในที่อาโคจรอะไรต่างๆนะครับที่จะไปพบรักเกิดขึ้นวันนี้ก็พิจารณาด้วยความใส่ใจนะครับเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลในทิศทางที่ถูกต้องที่คู่ควรถ้าเกิดความรักขึ้นนะครับเพราะโอกาสรักที่ดีที่สดใสเข้ามาเติมเต็มก็ได้สำหรับบางคนนะครับแต่สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นรักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะอะไรเข้ามาทำให้เกิดความสัมพันธ์ก็ได้แล้วก็บางทีตกหลุมรักแล้วก็ถอนตัวยากซึ่งอาจจะรักที่เป็นพิษได้ด้วยเช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆสถานที่เริงรมย์สถานที่อโคจรต่างๆนะครับซึ่งอาจเป็นเพียงรักที่จับฉวยด้วยเสน่ห์ หาราคาเท่านั้นนะครับที่จะเข้ามา ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับบางคู่ก็มีพลังแห่งความ หวานความโรแมนติกความชุ่มฉ่ำในความรักความสัมพันธ์ส่วนบางคู่ก็มีการดูแลกันด้วยหลักธรรมะด้วยความรู้สึกที่สุขุมรอบคอบนะครับก็ดูแลความรักให้มีความมั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดี ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน7เหรียญนะครับสภาวะของการที่จะได้รับผลตอบแทนในความสำเร็จกับสิ่งที่มีความพยายามต่อสู้เปลี่ยนพยายามมาก่อนหน้านี้นะครับแม้นก่อนหน้านี้ท่านจะเจอกับสภาวะปัญหายุ่งยากที่จะต้องฟันฝ่าก็ตามนะครับแต่ความสำเร็จก็กำลังจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านกอบโกยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บเกี่ยวความสุขต่อไปนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน159147นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการได้รับการเติมเต็มสู่ความสำเร็จสู่ความสมดุลในทิศทางที่รุ่งเรืองครับไม่ว่าท่านจะดำเนินการอะไรในการวางแผนในการที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับไม่ว่าเป็นการสร้างธุรกิจอะไรเริ่มต้นใหม่หรือการต่อยอดอะไรก็ตามนะครับแต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้กับชาววันพฤหัสบดีในวันนี้ต้องรับมือต้องแก้ไขต้องปรับสมดุลนะครับอย่างไรก็ตามท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าในอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นได้ในทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็เติมเต็มรักษาสมดุลสร้างความเจริญเติบโตสมหวังสมปรารถนาเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับบางคนก็อาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยผู้เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนมาสนับสนุนในการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือในเรื่องของการต่อยอดกับความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะได้รับโอกาสเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีในรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างสมดุลนะครับแต่ว่ารายได้ได้รับก่อนหน้านี้มีการขาด หย่อนลงไปบ้างก็จะกลับมาสู่ความสมดุลเติมเต็มอย่างที่เคยได้รับหรืออาจจะได้โอกาสของการเติบโตมากกว่าเดิมที่จะเข้ามาด้วยความนิยมด้วยเกียรติด้วยชื่อเสียงอะไรต่างๆที่จะเข้ามาเติมเต็มให้สมหวังสมปรารถนานะครับในเรื่องรายจ่ายนั้นท่านจะมีการระมัดระวังรัดกุมมากยิ่งขึ้นสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันนะครับกับการใช้จ่ายที่ไม่เกิดผลประโยชน์ไม่เกิดผลตอบแทนเท่าที่ควรกับการใช้จ่ายเงินไปจึงอาจจะรักษาสมดุลทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยมีความมั่นคง มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็อาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะครับรักที่ไม่สมหวังรักที่ทำให้เป็นบาดเจ็บก็อาจจะใช้เวลาในการดูแลกายใจนะครับที่อยู่ความเป็นส่วนตัว เพื่อที่จะปรับสมดุลสภาพกายใจให้สู่ความมั่นคงแข็งแรงต่อไป ส่วนท่านที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ยังต้องโสดต่อไปบางทีก็ อาจจะรอความหวังที่จะได้พบกับใครสักคนในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับหรือคนคบ ก็มีการดูแลเติมเต็มกันในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรมาเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจในการที่จะมองอนาคตร่วมกันเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้มีความเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับไพ่ใต้สำรับ10ถ้วยนะครับความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับที่ทำให้ตนเองและครอบครัวมีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี291710นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้สภาวะใดก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเป็นพลังแห่งความกดดันหรือเป็นพลังที่ทำให้ท่านไม่มีความกระจ่างชัดในสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับที่ทำให้การขยับขยายการเคลื่อนตัวอะไรยากนะครับท่านก็จะมีการพิจารณาด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าและก็ออกจากสภาวะความกดดันนั้นไปสู่เส้นทางของการยกระดับความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการคุยกันปรึกษาหรือการทำงานกันเป็นทีมเวิร์กก็ได้รับพลังร่วมมือร่วมแรงหาร่วมแรงการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับในวันนี้ก็จะสู่สภาพคล่องในที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งกองการยกระดับความสำเร็จความเติบโตนะครับก็ส่งผลให้การเงินนั้นในวันนี้ของชาววันศุกร์นั้นเงินก็เข้ามาเติมเต็มยกระดับ เส้นทางการเงินที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับการค้าการขายในเชิงพาณิชย์อะไรก็ตามนะครับก็ทำให้ ได้รับสภาพคล่องได้รับการอุดหนุนในทิศทางที่ดีนะครับในการเจรจาปล่อยสินค้าอะไรเป็นนายหน้าอะไรต่างๆนะครับที่สู่สภาพคล่องที่จะสามารถปล่อยออเดอร์ได้ในทิศทางที่ดีที่จะทำให้มีผลทางการเงินผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งโบนัสค่าคอมมิชชั่นอะไรที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเส้นทางความปลอดภัยในทางการเงินด้วยในวันนี้เท่านั้นเองนะครับที่บางทีนั้นอาจจะมีบางสภาวะที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงินที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองแต่อาจจะเกี่ยวกับคนอื่นนะครับที่ทำให้ท่านไม่มีความกระจ่างชัดสักเท่าไหร่อันนี้ก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบนะครับก่อนที่จะไปทำธุรกรรมทางการเงินที่โดยเฉพาะไปรับรองให้กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับถ้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจในสภาวะต่างๆทางการเงินก็ควรที่จะปรึกษากับคนที่ไว้วางใจได้นะครับเพื่อมีความปลอดภัยทางการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดนะครับก็ ยังต้องโสดในสภาวะของความรู้สึกที่มีอยู่ในใจสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะมีความพึงพอใจใครอยู่ก็เพียงแต่เก็บไว้ในความรู้สึกในใจเท่านั้นแม้จะมีความอึดอัดในของความรู้สึกที่เก็บไว้ก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่กล้าในการที่จะเปิดเผยในการที่จะเจรจาสื่อความสัมพันธ์ออกไปนะครับก็ตามดูตามสืบตามส่องไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีพลังอะไรก็มาเป็นพลังแห่งความกดดันอึดอัดก็ตามนะครับก็รู้จักในการที่จะหันหน้าเข้าหากันคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันที่คำนึงถึงความมั่นคงในความผูกพันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้สภาวะความอึดอัดต่างๆนั้นถูกคลี่คลายออกไปนะครับแล้วก็ ยกระดับความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่มองอนาคตอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นด้วยกันนะครับภายใต้สำรับในวันนี้2เหรียญนะครับการทุ่มเทเพื่อรักษาสมดุลในสู่สภาพคล่องแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยอะไรก็ตามนะครับชาววันศุกร์ก็พยายามในการที่จะทุ่มเทเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์81132นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ The Eye Priestess ป้ายใหญ่ขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของบางอย่างนะครับที่ยังมีความคลุมเครือ ในการดำเนินการการธุรกิจการงานของท่านนะครับแต่ท่านมีพลังแรงดึงดูดที่ดีนะครับพลังความรู้อันศักดิ์สิทธิ์มาบริหารมาจัดการในสถานการณ์ต่างๆนั้นให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับในการที่จะขยับขยายการต่อยอดความเติบโตหรือในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงนี้ท่านอาจจะมีสภาวะของความไม่แน่ใจอะไรอยู่นะครับที่อาจจะต้องศึกษารายละเอียดอะไรที่ให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปในการที่จะมีความปลอดภัยที่จะสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยเงินที่จะลงทุนแล้วก็มีกำไรผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นให้สมหวังสมปรารถนาอย่างที่ตั้งใจคิดนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินท่านจะมีพลังแรงดึงดูดเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับกับรายได้รายรับที่มีความมั่นคงนะครับยกระดับเส้นทางการเงิน ในความเติบโตอย่างต่อเนื่องใครที่รอในเรื่องของเงินสนับสนุนนะครับต่างเงินทุนในการที่จะลงทุน ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือจากการต่อยอดอะไรต่างๆนะครับก็จะรอโอกาสรอจังหวะผู้เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนต่างกันเงินทุนนะครับที่จะให้ท่านนั้นขับเคลื่อนต่อไปในสู่เป้าหมายแห่งความปรารถนานะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับคนที่โสดนั้น ก็มีอยู่ในสถานการณ์ของการที่ยังเลือกพอสมควรเช่นกันนะครับหรือแม้จะเกิดความรักความรู้สึกพึงพอใจใครก็ยังอยู่ในความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับยังพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะบางทีในสถานการณ์ความรู้สึกผูกพันในความสัมพันธ์ที่จะมีรักนั้นบางทียังสภาวะของความคลุมเครือยังไม่แน่ใจยังไม่กระจ่างชัดที่จะสร้างความแน่ใจให้เกิดขึ้นนะครับก็ยังอยู่ในสภาวะของการเก็บไว้ในความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นคนโสดบางท่านนะครับก็มีโอกาสที่จะพบความรักกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้ในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือใครที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็ให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับไม่ว่าจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์หรือพบกันตัวเป็นๆก็ตามนะครับอย่าเพิ่งพลีพลามในการที่จะตัดสินใจมอบหัวใจให้กับผู้หนึ่งผู้ใดอย่างรีบด่วนนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะมองให้ลึกซึ้งในสภาวะของความรักความสัมพันธ์เพราะบางทีนั้นท่านอาจจะเจอรักที่ต้องไปเป็นน้อยหรือเป็นตัวสำรองเป็นตัวเลือกอะไรของ ใครได้ก็ต้องระมัดระวังพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์คนคบอยู่ก็ตามนะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลอย่างมีคุณค่าให้มีความเติบโตต่อไปในความรักที่มีความมั่นคงแม้จะมีสภาวะอะไรก็มาให้รู้สึกอึมครึมบ้างก็ตามนะครับแต่ก็จะมีการ ดูแลกันอย่างมีคุณค่าเพื่อปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงด้วยกัน ต่อไปนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์ชัดเมนต์นะครับการตื่นรู้ตื่นตัวหรือ เรียกว่ามีการตื่นรู้อยู่เสมอในการที่จะใส่ใจในสถานการณ์ต่างๆเรียนรู้หาประสบการณ์อะไรก็มาเสริมเพิ่มเติม ในการดำเนินการในสถานการณ์ต่างๆเพื่อประกอบในการตัดสินใจอะไรก็ตามที่จะไปสู่เส้นทางของการตัดสินใจที่ถูกต้องที่คู่ควรที่เหมาะสมที่จะสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 132220 นะครับขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ